เราก็ออกมาจากบ้านเขียวแล้วนะ FC ก็จะไปต่อนะพี่น้อง เดี๋ยวผมเอารถไฟฟ้าตามหลัง เดี๋ยวเราไปดูอีกสาวๆว่าได้หรือเปล่านะ FC เราก็มาถึงป่า โอ้ มีรถนะ มีรถมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันนะ FC เรามาถึงป่าจุดที่จะมารับสาวๆนะท่านผู้ชม รถมอเตอร์ไซค์ไปไหนวะ โอ้ กัปตันขี่เข้าป่าเลยนะ FC งานนี้ ไม่เห็นสาวๆเลย สาวๆไปไหนวะ ไม่เห็นเลย ไหนอะสาวๆ ไม่เห็นมีเลย FC ไม่เห็นมีใครเลย อ้าว อยู่โน่นบ่ อยู่โน่น FC อยู่โน่นนะท่านผู้ชม ไหน มีซากเห็ดเหรอ
มันต้องเอาเห็ดปวก
ปอนกับก้าวไปไหน
เอาเห็ดปวก เห็ด
ตรงไหน
ตรงนั้น เดินไปตรงนั้น
ไอ้ยา ต้องไปดูก่อนนะ FC
ได้เยอะไหมเห็ดบ้านลุง
สามดอก สี่ดอก
แสดงว่าลุงไปสับ
เห็ดเถ้าเหรอ เดี๋ยวเราไปดูก้าวกับปอนนะ FC เห็นว่าได้เห็ดเยอะนะ ไหนเห็ดไหน มีเห็ดไหม เฮ้ยน้องปอนเหมือนจะเจอนะ FC เดี๋ยวเข้าไปดูก่อน รอให้ถ่ายด้วย มีไหม จะกินเกลือ ไหนเห็ดอ่ะ
หมดเลยกระถาง
หมดแล้วเหรอตัวที่ยังไม่เก็บนะ
ยังไม่เห็นเลย
ในโกไลโชว์หน่อย อ้าวเห็ดไปไหน ย่ออยู่นี่เหรอ เดี๋ยวโชว์ก่อนนะ FC โชว์ FC ก่อน โอ้เห็ดปลารวกนะ FC ทุกท่านโอ้ น้องปอนบ่นี่
ใช่
โอ้ฝีมือดี น่านับถือ
ใช่
นะถือว่าได้อยู่คนนี้นะ โอ้สภาพดูเหมือนลูกแมวตกน้ำเลย ดูไม่จืดเลย <laughs> สภาพดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ FC เอออะ เขาไปกันหมดแล้วนะ นี่ FC สภาพแต่ละคนนะอิดโรยมากเลย นะหลังจากไม่ได้หลงป่าแต่ว่าหาเห็ดนะ
อุ้ยอะไรบาดมือ
เหมือนจะเจอเห็ดอีกแล้ว ฮะเจอเหรอ เฮ้ยต่อหน้าต่อตาเลยปวกด้วยเหรอ โอ้ อันใหญ่เลย กำลังอร่อยเลยเท่านี้นะ มีเพื่อนมันหรือเปล่าเช็คดูดิ นู่นน่ะเห็ดอะไรนะ มีดอกเดียวเองเหรอ
มีดอกเดียวแสดงว่าเพื่อนไม่ครบ
ไม่มีเพื่อนหมอนี่นะ
เหมือนอันนั้นเลยอันที่ค่อยเจออันเดียวใหญ่ๆอ่ะ
แสดงว่า ส่วนใหญ่ปอนไม่ค่อยมีเพื่อนบ่ที่เจอนะ
ฮะ ใช่
แล้วเพื่อนไม่ครบเนาะ
อันเดียวใหญ่ๆก็ไม่มีเพื่อนนะ
เหรอ ใหญ่แค่ไหนเพื่อนก็ไม่มี
อันนี้มันดอกเดียวใหญ่ๆเลยอ่ะ
เหรอ เพื่อนไม่ครบมันทำตัวไม่ดีหรือเปล่า นี่ใน FC
เขาไปไหนกันหมดแล้ว
โอ้รถเยอะมากเลยเมื่อกี้นะ เห็นจอดเต็มเลย รถหลายคันเลย
ตามเข้ามา ตาม
แต่ละคนนะฮะ ก็เข้าป่าหาเห็ดนะฮะ FC ด้วยความยากลำบากเนาะ ให้ FC ได้ซื้อเห็ดเราไปนี่รับรองนะ คุ้มค่านะ เพราะว่าเหน็ดเหนื่อยมากเลยกว่าจะได้มา ไม่ง่ายนะ FC โอเคครับผม ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนัยโพธินะครับ สวัสดีครับ